จะพบกับแขกด้วยกัน speak คือคุยกันนะฮะเราจะให้น้องออยเชิญท่านแรกก่อนน้องออยฮะ
เราจะนั่งแบบ สบายๆนะคะพบกับท่านแรกนะคะน้องชิงชิงค่ะ
อ่าปรบมือต้อนรับน้องซิงซิงหน่อยฮะ อ่าในฐานะน้องเล็กนั่งตรงกลางเลยครับฐานะน้องเล็กนั่งตรงกลางเลยครับอ่าโอเค นั่งตรงกลางให้น้องดาไอ้น้องสิงห์โอเค ท่านถัดไปฮะที่เราจะมาคุยกันแบบชิวๆยามบ่ายหลังจากรับประทานอาหารแล้วครับน้องออยเป็นใครฮะ
ต่อไปนะคะเจ้าของโครงการวิชยาพัฒน์วิวนะคะขอนแก่นพี่ดาค่ะ พี่ดาเชิญค่ะ
อ่าเชิญฮะน้องดาฮะ ฉายาของเธอก็คือสาวโรงงานจบแค่มสามน้องดานั่งนี้ครับผมอ่า เดี๋ยวสุภาพบุรุษจะไปนั่งพวกเราจะได้นั่งสลับกันนะฮะท่านสุดท้ายครับในช่วงนี้ครับ
ขอเชิญพบกับนะคะ เจ้าของโครงการ Porsche Living ระยอง พี่อาร์ตค่ะ ขอเสียงปรบมือพี่อาร์ตค่ะ
อ่าผมให้พี่อาร์ตหน่อยครับอ่าพี่อาร์ตเชิญนั่งก่อนนะ โอเคน้องออยเราได้ guest speaker ของเราในช่วงนี้นะฮะ เป็นไอดอลพวกเราทั้งสามท่านขึ้นมานั่งเรียบร้อยแล้วนะฮะทุกท่านก็จะมีเรื่องราวที่น่าสนใจของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าเริ่มจากแนะนำตัวสั้นๆนะฮะจากถัดจากอาจารย์ไปก่อนแล้วกันนะครับน้องออยเอาน้องดาแล้วกันน้องดาแนะนำตัวเองสั้นๆตอนนี้ทำอะไรอยู่ที่ไหนครับ
ค่ะ อ่าสวัสดีค่ะ ชื่อดาค่ะ วาสนาวาปีทะ อ่าเมื่อก่อนทำงานโรงงานค่ะ เป็นสาวโรงงานจบชั้นม สาม ค่ะ <laughs> ตอนนี้ก็คือ ลาออกจากงานแล้วมาทำอสังหาเต็มตัว ปีที่สองแล้วค่ะ ปีนี้ปีที่สอง
ขายไปกี่หลังแล้ว
เฟสแรกสิบเจ็ดหลัง ปิดเฟสไปแล้วค่ะแล้วก็ขึ้นโครงการใหม่ยี่สิบแปดหลังแล้วก็ที่สระบุรีอีกสี่หลังค่ะอาจารย์
โอ้โห
ว้าว สาวโรงงานมสามเดี๋ยวเรามาเจาะเรื่อง
โอ้โห
ราวว่าทำได้อย่างไรวะทำได้อย่างไรวะอ่ะถัดไปน้องซิงซิงครับผม
น่า
ค่ะ ชื่ออัชชามานะวรพงศ์นะคะ ชื่อชิงชิงค่ะ อายุ ยี่สิบหก ปี ก็ปัจจุบันก็เป็นเจ้าของโครงการ Easy Energy ที่จังหวัดระยองค่ะ ก็แล้วก็เรียนอยู่คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ
โอ้โหเรียนด้วยอ่า ต่อมาเลยค่ะพี่อาร์ต
ครับผมก็อาร์ตอดิศรบัวประเสริฐนะครับก็เป็นเจ้าของโครงการ The Posh Living ปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับก็ก่อนหน้านี้ก็เป็นทำงานประจำนะครับเป็นวิศวกร นะครับก็เกี่ยวกับพวก ชิ้นส่วนรถยนต์นะครับก็วันหนึ่งก็ได้มาเจอกับอาจารย์เอกนะครับ
ครับ
ครับแล้วก็เริ่มมีโครงการเป็นของตัวเองนะครับก็เริ่มเริ่มเมื่อปลายปีที่แล้ว
สมัยก่อนนี่คือมีโครงการเป็นของคนอื่นเหรอ
หมายถึงว่า
<laughs> แล้วก็เลยมีโครงการเป็นของตัวเอง
หมายถึงว่าไปดูโครงการของคนอื่น
อ๋อไปดูโครงการคนอื่นไปแอบถ่ายรูปเซลฟี่ มีหลายคนใช้เทคนิคนี้นะ
ไป ไปไปขโมยผู้รับเหมาเขาเหมือนกันครับ
เอาไปขโมยผู้รับเหมาเอาเลยเว้ยแถวระยองรู้ละรู้ตัวละ
ระยองระยองด้วยกันทั้งคู่
อ๋อ ตกลงอ๋อนี่ระยองด้วยกันนะฮะระยองด้วยกันนะฮะ
ระยองระยอง
เออวันนี้อาจจะมีระยองเยอะหน่อยนะฮะนี่มีใครมาจากระยองไหมครับผมพวกเราที่อยู่ข้าง ที่นั่งอยู่เก้าอี้
อ๋อ
ระยองขอดูมือดิระยอง
ระยองระยองเยอะเลยค่ะอาจารย์
เอาคุณหลุดน้ำมาได้ยังไงน้ำท่วมระยอง <laughs> แต่เป็นน้ำท่วมระยองในรอบก็บอกแล้วรอบห้าสิบปีหรือร้อยปีนะบางคนเกิดมาจนแก่แล้วก็บอกไม่เคยเห็นน้ำท่วมขนาดนี้นะครับอ่าน้องออยจะถามใครก่อน
คนแรกเลยต้องพี่ดาก่อนเลย
ครับ
ที่มานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยวันนั้นสัมภาษณ์กันพี่ดาบอกว่าอะไรนะเป็นเพราะอาจารย์เอกใช่ไหมคะ คนอื่นอาจจะไปเจอใน
ใช่ค่ะ
YouTube ในหนังสือใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อวิธีเจออาจารย์เจอยังไง
อันนี้ อันนี้เจออาจารย์ที่ป้ายกองโจรข้างถนนใช่ไหมคะ
อ่าค่ะพอดี
เล่าเลยค่ะ
ซื้อบ้านกับอาจารย์เอกอะค่ะที่ดอนเมืองแล้วก็มามาไล่ไทม์ไลน์ดูอะค่ะว่าอาจารย์คือใคร พอพอไปเจอก็คือเห็นอาจารย์สอนเกี่ยวกับทำอสังหาค่ะ ก็เลยสนใจตั้งแต่วันนั้นก็เลยทักหาอาจารย์เลยว่าอาจารย์สอนคอร์สอสังหาใช่ไหมคะอย่างตัวดาเองอ่ะจะสามารถไปเรียนคอร์สกับอาจารย์ได้ไหม ซึ่งอาจารย์ก็ตอบกลับมาว่าต้องลองดูครับดา แค่นั้นนะคะก็คือดาก็ตัดสินใจมาสมัครคอร์สกับอาจารย์เลยค่ะก็คือครั้งแรกก็คือมาสัมมนาการกุศลครั้งที่สามปีที่สามอะค่ะ แล้วก็เกิดแรงบันดาลใจก็คือเจอ คนที่เขาประสบความสำเร็จบนเวทีแล้วก็มีไฟลุกเลยค่ะ ก็ตัดสินใจลงคอร์สสร้างเก่งรวยกว่ารุ่นสิบเจ็ดค่ะแล้วก็ หลังจากนั้นก็ ก็หาที่ดินหา หาอ่าคิดคิดที่จะไม่ไม่อยากทำงานประจำแล้ว
อืม
เลย
ได้ทั้งบ้านได้ทั้งโครงการหมู่บ้าน
<laughs> ตั้งแต่บัดนั้น
เหรอโอ้โห
โอ้สุดยอดเลยค่ะ
ไม่ได้คิดอะไรมากเลยใช่ไหม
ก็คือจริงๆแล้วก่อนหน้านั้นไม่ไม่เคยคิดเลยค่ะว่า จะจะมาทำอสังหาเนาะเพราะว่ามันคือคือด้วยการที่เราเรียนเรียนมาน้อยด้วยแล้วก็เราเป็นแค่สาวโรงงานมันเป็นอะไรที่ไกลตัวเรามากเลยอะค่ะในความคิดก่อนหน้านั้นนะคะแต่พอมาเจออาจารย์แล้วอาจารย์เหมือนให้ความหวังเราด้วยอะค่ะแบบอาจารย์ก็บอกว่า
อืม อืม
ต้องลองดู <laughs> แค่คำนี้ค่ะลองเลยค่ะ
โอ้โห
<laughs> ตัดสินใจลองเลย
ให้ความหวังเลยนะคะอาจารย์
ตกลงไปอาจารย์ไปให้ความหวังคนเยอะเลย
อาจารย์ไปให้ความหวังเขา
นี่พวกเรามานั่งนี่อาจารย์ให้ความหวังพวกเราป่ะ ถือว่าให้ความหวังพวกเราใช่ไหม จริงๆอาจารย์ไม่ได้บอกว่าให้ความหวังแต่อาจารย์ให้บอกพวกเราว่ามันเป็นไปได้ เพราะว่าอย่างที่พวกเราเห็นเนาะบางคนก็อยู่ในสภาพที่ชักหน้าไม่ถึงหลังเป็นหนี้เป็นสินสารพัดแต่ว่าเขาก็ไปได้ดังนั้นพอเราเห็นคนที่ถามเราลักษณะเนี่ย คนที่กล้าเอ่ยปากถามเนี่ยผมถือว่าเขากล้ามากและเขามีวาสนาอะไรบางอย่างอยู่เขาชื่อวาสนาด้วยเนาะ เพราะคนคนอื่นๆเขาก็ไม่ได้สนใจนึกออกปะคนส่วนมากเขาก็คิดว่ามันไม่ใช่หรอกมันเป็นไปไม่ได้แล้วคนอื่นเขาก็ไม่ได้สนใจเราด้วยซ้ำไป มันเหมือนกับบางทีเราก็อยู่ใกล้คนเนี่ยนะฮะ มันเหมือนกับเราอาจจะมีความรู้มีวิธีการมีอะไรเยอะแยะมากมายแต่เขาไม่สนใจหรือเราพูดไปเขาไม่ใส่ใจมันก็เหมือนกับถ้วยชามที่มันคว่ำไว้อะฝนมันจะตกแบบตกพันปีเหมือนมันน้ำท่วมระยองมันก็ไม่มีน้ำในกระถางสักอันหนึ่งเขาไม่รับนึกออกไหมฮะแต่นี้เขาถามเขารับ เพราะว่าเขาบอกว่าเอ๊ะเจอเจออาจารย์ คนซื้อบ้านอาจารย์จะมีสักกี่คนที่ถามว่าอาจารย์สอนอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์อย่างหนูนี่ไปเรียนได้ไหมถามว่ามีสักกี่คนแต่ที่เขาเขาก็ฉลาดนะเขาดูเสร็จแล้วเนี่ยคือเขาบอกว่าเติมนิดหนึ่งพ่อเขาบอกว่าลูกบ้านเนี่ยไม่ได้สร้างลูกจะไปเอาเงินมาจองเขาเนี่ยมาจำเขาเชื่อเขาถือเขาได้เหรอ นะอันนี้อันนี้อาจารย์เคยคุยกับเขาเขาบอกว่าเขาบอกพ่อเขาว่าหนูเชื่อเขาร้อยเปอร์เซ็นต์พ่อหนูจองเขาเลยประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาถามเขามีบุญวาสนาได้สร้างมาด้วยกันอยู่ถ้าพูดในแนวสายมูเนาะประมาณนี้นะครับโอเคของน้องดาอะไรต่อครับน้องออย
ต่อมาน้องชิงเป็นยังไงบ้างคะก่อนอันนี้เรียนอยู่ด้วยเรียนอยู่แล้วก็เป็นเจ้าของโครงการหมู่บ้านด้วยก่อนหน้านี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก่อนตอบคำถามหนูขอทักทายพี่ๆรุ่นห้าหนึ่งหน่อยนะคะขอเสียงพี่ๆรุ่นห้าหนึ่งหน่อยค่ะ
อ่าห้าหนึ่งอยู่ไหนห้าหนึ่ง
โอ้ก็
โอ้ยมีแฟนคลับห้าหนึ่งด้วยเอฟ
มีมีเอฟซีมา
ซี อ่าอ่าอ่า
ค่ะ ก็ตอนเอ่อ เรียนไปด้วย
อืมก่อนก่อนหน้านี้เป็นยังไงบ้างคะทำอะไรอยู่
ก่อนหน้านี้นะคะก็ทำนายหน้ามาก่อนค่ะ เอ่อเดิมทีเนี่ย ทางบ้านทำธุรกิจสังหา ซึ่งขายฝากจำนองค่ะแล้วก็ทำนายหน้าไปด้วยด้วยความที่ค่าขนมไม่พอไม่พอใช้อะไรเงี้ยค่ะคือเราก็ขอพ่อแม่ด้วยแล้ว คือด้วยความที่เรารู้ว่า เราไม่ เราเราเรากินแค่นั้นไม่พอใช้ไม่พอไม่พอกับค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่า มีความคิดที่ว่าอยากจะหารายได้ให้กับตัวเองค่ะซึ่งเราก็มองว่าเพื่อนที่อยู่ข้างๆเราอะค่ะส่วนใหญ่แล้วอะเขาจะ เอ่อส่วนใหญ่เพื่อนที่หนูคบนะคะก็คือเขาจะ ทำมาหากินด้วยตัวเองขายของออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบมีรถมีอะไรมีโทรศัพท์มือถือซื้ออะไรด้วยด้วยตัวเองก็เลยเกิดความคิดที่ว่า เราต้องทำธุรกิจ ค่ะ
ก็เลยได้เข้ามาสู่วงการอสังหา
ใช่ค่ะ
โดยการที่เห็นบอกว่าคุณแม่เปิด YouTube ให้ดู
ค่ะ
เพราะว่าตอนนั้นเรารู้สึกว่าทำทั้ง
โดย
service apartment นายหน้าเขียน
ค่ะ
ธุรกิจเพื่อจะยื่นขอสินเชื่อแบงก์อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เข้าธนาคาร ค่ะ
จนคุณแม่เปิดคลิปอาจารย์ถนอมให้ดู
ค่ะใช่ค่ะ
ก็เลยเกิดแรงบันดาลใจขึ้นมา
ค่ะ
ก็เลยตอนนี้สำเร็จแล้วหนึ่งโครงการใช่ไหมคะ
ค่ะ
เออ
ก็มีคนมาจองแล้วหนึ่งค่ะ
เออเก่งมากค่ะขอเสียงปรบมือให้น้องชิงชิงนะคะ
ก็โครงการถัดไปก็อีกยี่สิบสี่หลังค่ะ
เก่งมากค่ะ
โครงการแรกนะฮะมีคนจองแล้วนี่กำลังสร้างอยู่ใช่ปะโครงการถัดไปอีกยี่สิบสี่หลัง
ค่ะ
ไม่สนสนใจ น้องสิงห์เพราะว่า เห็นบอกเป็นนักศึกษาด้วยแล้วพอไปดูประวัติจริงๆเขาก็พยายามที่จะ สร้างเนื้อสร้างตัวตัวเองที่อันแรกอาจจะแค่บอกว่าหาค่าขนมเนาะเพราะว่าพ่อแม่อาจจะให้ค่าขนมไม่พออะไรประมาณนี้แต่ฟังดูเหมือนธุรกิจยักษ์ใหญ่นะแต่บางทีมันก็เป็นอะไรที่แบบมันไม่ได้ตอบโจทย์เราร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเราทำเองได้แล้วมันเป็นความภาคภูมิใจมันเป็นความสำเร็จที่เรารู้สึกพาวกับตัวเองอย่างเงี้ยอย่างน้องสิงห์เนี่ยก็เลยเห็นความเพียรพยายามของเขาจริงๆเขามีเรื่องราวยาวกว่านั้นนะเขาพยายามที่จะไปทำนั่นทำกู้สร้างอพาร์ตเมนต์ทำนั่นทำนี่ทุกสิ่งทุกอย่างเขาพลาดหวังแต่พลาดแล้วเขาไม่เลิกเขาไม่ล้มเลิกความตั้งใจเขายังทำอยู่กว่าที่จะมาเจอคลิปที่แม่เปิดให้กว่าที่จะมาเป็นโครงการแรกนะฮะนี่คือเหตุผลที่เออถึงแม้ว่าคุณจะยังเป็นนักศึกษาอยู่แต่ว่าคุณก็เพียรพยายามและมุมานะ สิ่งที่ผมอยากให้ได้จากตรงนี้ก็คือเรื่องของ mindset หรือทัศนคติตัวนี้แหละที่สำคัญมากนะครับวันนี้เขาเลยจะมีโครงการและผมเองก็โพสต์ ตัวนี้ก็คือโครงการที่เห็นนะครับกี่หลังนะโครงการแรกของน้องสิงห์ครับผม
อันนี้เป็นโครงการที่นิคมพัฒนาซอยสิบสามมะขามคู่มีทั้งหมดแปดหลังค่ะชื่อโครงการว่า
อืม
Easy Energy
เอาเอาเอาภาพขึ้นดิบ้านทรงสวยนะ อันนี้รุ่นอะไรนี่ ฮะรุ่นอะไรนี่รุ่นอะไรไปดูเนี่ยไหนเสียงอยู่ตรงไหนรุ่นไหน
เอฟ ซี อยู่ทางนู้นค่ะอาจารย์ <laughs> สร้างเก่งรุ่นห้าสิบเอ็ดค่ะ
ห้าสิบเอ็ดนะฮะเป็นรุ่นที่น่ารักมากนะครับแข็งแกร่งทั้งท่านประธานแล้วก็คณะกรรมการของรุ่นนะไปดูงานแล้วก็เป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งนะอาจารย์แทรกนิดหนึ่งน้องสิงห์เขาเป็นในนั้นแต่เป็นรุ่นที่แบบเกิดโครงการเยอะมากๆอีกรุ่นหนึ่งซึ่งไม่แพ้รุ่นของน้องดา นะครับแต่รุ่นของน้องดาอาจจะไปมากกว่ารุ่นน้องดาคือเริ่มสิบเจ็ดนะรุ่นนี้คือรุ่นห้าสิบเอ็ดนะฮะวันนี้อาจารย์ไม่ได้รู้ว่าเขาเรียนรุ่นสิบเจ็ดนะอีกคนหนึ่งก็จะเป็นรุ่นสิบเจ็ด สามสี่ปีมานี้ทุกรุ่นมีรุ่นสิบเจ็ดขึ้นหมดเลยแปลกใจมากนะฮะโอเคน้องสิงห์สุดยอดมากในเรื่องของโครงการทำนะอ่ะถัดไปครับน้อง
ต่อมาพี่อาร์ตค่ะ จากพนักงานประจำผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ ตอนนี้ เป็นเจ้าของโครงการหมู่บ้านจัดสรร ก็คือพี่อาร์ตเนี่ยที่คุยกันเนี่ยเขาบอกว่าอะไรนะ รอมาห้าปี ใช่ไหมคะพี่อาร์ต
ครับ
ถึงจนถึงตัดสิน
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมรักมาห้าปีใช่ไหม
ใจ อืม
<laughs> ครับจริงๆก็ไม่ต้องรอนานเหมือนผมก็ได้นะครับ ก็ก็เดี๋ยวเล่าเท้าความนิดนึงก็คืออ่าตอนแรกเนี่ยก็แฟนผมเนี่ยเขาก็เจอ เจออาจารย์จากใน Facebook นะครับก็ตอนนั้นจะเป็นงานก่อนงานครบรอบ อ่าสองปีนะครับเป็นวันสุดท้ายนะครับผมก็ทัก inbox มาก็โอเคยังพอมีบัตรเหลืออยู่เพราะวันนั้นผมได้ไปนั่งแถวข้างหลังสุดตรงนู้นเลยนะครับ <laughs> ก็นะครับท่านที่นั่งข้างหลังก็นะครับดูไว้นะครับก็สามารถที่จะสำเร็จได้เหมือนกันนะครับก็หลังจากนั้นก็ก็วันนั้นก็ได้รับแรงบันดาลใจมากมายนะครับแล้วก็ ก็ เราก็ไปลงคอร์สของอาจารย์นะครับแล้วก็ เราก็ตั้งมั่นว่าในทุกปีเนี่ยก็จะต้องมาที่งานนี้ให้ได้นะครับเพื่อเพื่อให้เราเนี่ยยังคงอยู่ในบรรยากาศของคนที่สำเร็จนะครับ ก็ผ่านไปหลายปีนะครับก็เห็นหลายๆท่านที่ประสบความสำเร็จมีโครงการเป็นของตัวเอง เพิ่มขึ้นทุกๆปีนะครับก็ยิ่งเกิดความมั่นใจ นะครับแล้วก็ถึงวันหนึ่งเราก็ตัดสินใจแล้วก็ลงมือทำครับ
ห้าปีนะพี่อาร์ตกว่าที่จะเห็นผลงานเป็นรูปธรรมนะพี่อาร์ตช่วงนั้นมันมันเป็นอะไร คือคืออาจารย์กำลังดูว่า คนที่จะรอคอยอะไรแล้วก็ยังไม่ทิ้งเนี่ยมันหล่อเลี้ยงหัวใจด้วยเรื่องอะไรหมายถึงว่าเรายังมีความหวังเรื่อยๆแล้วก็เข้ามาอย่างนี้ใช่ไหมหรือว่าไงเราทำไหมหรือว่าทำแล้วหยุดหยุดมันทำไมมันถึงไม่เกิดรูปธรรมในช่วงห้าปีที่ผ่านมา
คือก็ส่วนหนึ่งอาจจะทำทำหยุดหยุดบ้างนะครับแต่ว่ามันมีมันมีความฝันมันมีมันมีเป้าหมายอันนึงแล้วก็เราก็เห็นเชื่อมั่นว่าอสังหาเนี่ยจะเป็นคำตอบสำหรับทุกสิ่งสำหรับความฝันที่เราต้องการที่จะไปให้ถึง
อืม อืม
นะครับ แต่แต่ก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ย พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยก็อาจจะเริ่มลืมๆเริ่มหายหายจางๆไปนะครับแต่อันหนึ่งที่ผมที่ยังอยู่ได้เนี่ยก็เพราะว่าคือที่เราตั้งเป้าหมายว่าเราจะต้องมาที่งานแห่งเนี้ย ทุกปีนะครับเพราะ guest speaker แต่ละปีเนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน
อืม ครับ
ครับก็จะรับประสบการณ์ได้รับ พลังแรงบันดาลใจใหม่ๆนะครับ
อืม โอเค นะฮะนี่คือการหล่อเลี้ยงความฝันไว้ไม่ให้มันเหี่ยวเฉาแล้วก็ล้มดับไปนะฮะก็คือการที่เราต้องเอาตัวเข้ามาอยู่ในบรรยากาศนะครับตัวอย่างก็คือว่าผมอยากให้พวกเราเห็นว่าโอเคเป็นกำลังใจให้กับพวกเราที่อาจจะเคยมาผมเข้าใจว่าหลายๆคนเนี่ยเขาตั้งเป้าว่าจะต้องมาทุกปีมีนะฮะทนที่คนอยู่ในห้องเนี่ยนะมาทุกปีตั้งแต่ปีหนึ่งเลยนะครับจนกระทั่งปีนี้ก็ยังมานะครับก็แต่ว่ากลุ่มเหล่านี้ก็อาจจะค่อยๆ success ขึ้นนะครับ แล้วก็ความสำเร็จนี่อาจจะไม่ ทันทีทันใดหรือเร็วเท่ากันขึ้นอยู่กับบุญบารมีที่เราสร้างด้วยนะครับถึงวันหนึ่งพอถ้าเราไม่ยอมแพ้หรือไม่ยอมถอยแล้วเราก็สั่งสมมันไว้เรื่อยๆพี่อาร์ตเองก็เห็นบอกว่าออกออกไปยังออกไปหาที่ไหมทุกครั้งที่เรียนไปไปหาที่แล้วหยุดอย่างนี้ใช่ไหม
ก็ที่จะเริ่มหาจริงๆจังๆน่าจะเป็นหลังจากงานครบรอบสี่ปีห้าปี
สี่ปีใช่ไหมห้าปีใช่ไหมห้าปีนี่เป็นงานที่เราอยู่ในห้องนี้เยอะมากนะฮะ
ครับช่วงนั้น ครับ ครับ
หลังหลังจากนั้นแต่ก่อนนี้มันไม่ได้เลยเราไปหาอยากรู้
คือตอน คือคือที่ดูหลายๆแปลงเนี่ยครับบางครั้งเนี่ยเราดูแล้วเออที่สวยเราชอบใจละราคาคำนวณทุกอย่างได้หมดแต่พอไปคุยกับเจ้าของที่ดินปุ๊บเนี่ยมันติดตรงเงื่อนไขว่าคือเขาเขาต้องการจะขายทั้งแปลงเลยเขาไม่ต้อง
ครับ อืม
คือคือต้องต้องต้องหาเงินไปซื้อเลยซึ่งเราก็
อืม เรารับไม่ได้
ติดปัญหาเรื่องทุน
กำลังเราไม่ถึง
ใช่ใช่ครับ
แล้วเราตั้งคุณสมบัติเอ้ยเงื่อนไขไว้ยังไง
ก็เงื่อนไขก็คือจะต้องเป็นลักษณะที่ดินที่เจ้าของที่เนี่ยยอมให้เรา ให้ที่ดินให้เราสร้างก่อน
ครับ
อาจจะด้วยการมัดจำบางส่วนแล้วก็ขอระยะเวลา นะครับ
อืมโปรเจกต์แรกนี่ไปได้เงื่อนไขที่ต้องการยังไง
ก็หลังจากที่คือคุยแล้วเนี่ยมัน มันไม่ได้ตามเป้าที่เราตั้งไว้เนี่ยก็ตอนแรกพอเราโทรไปถามเนี่ยครับผมก็ถามยิงคำถามก่อนเลยว่า
ครับ
ถ้าขอ วางเงินบางส่วนแล้วก็ขอระยะเวลาแล้วขอสร้างบ้านไปก่อนเนี่ยพอเป็นไปได้ไหม
ครับ อืม
ถ้าเกิดเขาบอกว่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวขอกลับไปคุยกับภรรยาดูก่อนหรืออะไรเงี้ยงั้นแปลว่าพอเป็นไปได้แล้วเขาเริ่มรับฟังเราละแต่ถ้าเขาเสียงแข็งมาเลยเนี่ยเอาไม่ได้คุณคุณต้องซื้อไปเลยอะไรเงี้ยอ่าโอเคเราก็ไปแปลงอื่น
ครับ อ๋อ แปลงนี้เขาให้ความหวังเราใช่ปะ
ก็ก็ดูเป็นไปได้ครับแล้วก็เราก็ก็ติดตามคุยกันเรื่อยๆนะครับก็สรุปสุดท้ายก็คือได้เงื่อนไขอยู่ที่หนึ่งปี
ดูเป็นไปได้ใช่ไหม ครับ โอ้ว้าว
ครับ
มัดจำไปเท่าไหร่หนึ่งปีนี่
อ่ามัดมัดจำอยู่ที่สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์ของมูลค่า
ครับ ครับ
อืมอืมอืม
แต่ว่าในหนึ่งปีเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเลยหนึ่งปีแล้วแล้ว
เขาจะยึดเรานะ
ยึดเลย ไม่ไม่ใช่ครับก็จะเป็นลักษณะว่าเราก็ เลยจากหนึ่งปีเนี่ยก็ มีเรื่องของดอกเบี้ยเข้ามา
อ่าโอเคก็คือว่าเราหาทางออกเราหาทางกันไว้เช่นถ้าครบปีถ้าเราไม่รอบคอบไม่ได้ตกลงเงื่อนไขตรงนี้เขาอาจจะถือเป็นเหตุในการยึดหรือริบเงินมัดจำของเราแล้วแม้แต่โครงการเราจะขึ้นนะฮะอย่างภาพที่เป็นโครงการของพี่อาร์ตที่อยู่หน้าจอนะครับก็ จะสูญทั้งเงินค่าก่อสร้างและค่ามัดจำที่ดินถ้าเขาเล่นตามนั้นแต่พี่อาร์ตก็คือกันไว้ด้วยการ หาทางออกว่าถ้าเกินหนึ่งปีผมจะชำระดอกเบี้ยให้คุณตามเงินคงค้างเท่านั้นเท่านี้อันนี้ถูกต้องไหมครับพี่อาร์ต
ใช่ครับถูกต้องครับ
อ่านี่คือทางออกของพวกเรานะครับเคล็ดตรงนี้ก็คือทำให้จริงๆเลยปีไหม
อ่ายังไม่เลยครับอาจารย์
อ๋อยังไม่เลยใช่ป่ะจะโอนหมดแล้วนี่
ครับ <laughs> ครับทีนี้เสริมนิดนึงครับอาจารย์อาจจะด้วยด้วยความโชคดีของผมด้วยคือเจ้าของที่อ่ะคือตอนแรกเราก็คุยไว้ไว้ปีหนึ่งทีนี้เจ้าของที่อ่ะเขาก็ถามต่อว่าอ่าแล้วถ้าเกินจากหนึ่งปีจะทำยังไง
ครับ ครับ
แล้วก็เลยคุยหาทางออกกันได้แบบนี้ก็ก็คือโชคดีด้วยเจอเจ้าของที่ที่เขาเหมือนกับอ่าก็ให้โอกาสเรา
อืม ครับ
ครับ ถ้าเราหามากพอเราก็จะเจอครับ
โอเค ได้เนาะหลายคนไปเจอแค่ ไม่กี่เจ้าแล้วเขาก็บอกว่าไม่ได้ อาจารย์ก็ไปเจอเช่นขนาดเข้าไปรังวัดยังไม่ได้เลยครับไปถางหญ้าก็ไม่ได้ครับอย่าว่าว่าจะไปทำอย่างอื่นไม่ได้แต่ถ้าเราไปเจอกันแล้วเราถอดใจ ก็จะไม่มีพี่อาร์ตวันนี้ถูกปะ
ก็จะไม่เกิดโครงการแรกแบบ
ใช่ครับ
อ่าไม่ได้เกิด
นี้
ใช่ครับ
โครงการ
เออ
อะไรนะ The Port
The Porsche Living
The Posh Living
Living นะฮะระยองนะครับโอเคน้องออยถัดมาน้องออยถามใครต่อดี
ระยอง อ่ะน้องชิงต่อเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้พอมาทำที่เอ่อเห็นบอกว่าก่อนที่จะมาทำบ้านประหยัดพลังงาน ตอนนั้นเนี่ยมีลูกค้าอันนี้เขาเคสหนักเหมือนกันคนเนี้ย มีลูกค้าเนี่ยมาวางมัดจำสี่แสนบาท
ฮะ
ถือว่าเยอะมากๆนะคะลูกค้าวางดาวทำสัญญาสี่แสนบาท
ครับ เราเราชัวร์นะน้องออยถ้าบอกสี่แสนนี่ชัวร์นะ
โอ้โห ลูกค้าคนนี้รวยแน่นอนอาจารย์วางเงินสดหนูหนูหนูยิ้มหวานเลยอะ
ฮะ ฮะ ครับ ฮะ
น้องๆก็น่ารักไงเอาเงินนั้นอะไป อะไรนะทำโครงสร้างเรียบร้อย ปรากฏว่ายื่นเครดิตลูกค้าติดบูโรอ่ะน้องชิงเล่าต่อเลยค่ะลูก
อ่า เป็นยังไงมั่งเคสนี้
ค่ะก็เคสนี้นะคะก็ หลังจากที่ ลูกค้าเขาวางมัดจำมาแล้วสี่แสน ประมาณสองอาทิตย์ อาชาก็ เห็นว่าอาชาก็ไปเช็คปรากฏว่าลูกค้าติดบูโรค่ะประมาณสามประมาณเกือบสามแสนกว่าบาทก็ต้องคืนเงินคืนเงินจองให้เขาแล้วก็ให้เขาไปปิดเพราะว่าจะต้องรอระยะเวลาประมาณสามอ่าหนึ่งปีปิดหนึ่งปีรออีกสามสามปี
อุ้ยก็ต้องคืนให้เขาไปเลยสิ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วตอนนั้นเนี่ยเขาตอนนั้นหนูบอกว่ามีเงินติดบัญชีแค่หนึ่งหมื่นบาทด้วย
ค่ะก็
แต่เก่งมาก เก่งมากที่ผ่านตรงนั้นมาได้เออ
แล้วรันยังไงต่อหลังแรกถึงจบ
ค่ะก็เลยต้องให้เขาเนี่ยหลุดจองไปก่อนแล้วก็เราก็เห็นว่า หลังแรกเนี่ยคือเราทำตอหม้อทำเสาทำอะไรเรียบร้อยแล้วค่ะเทพื้นเรียบร้อยแล้ว เราก็ ไม่อยากหยุดโครงการเพราะว่ากลัวว่าโครงการจะเป็นโครงการร้างก็เลยสร้างต่อไปเลยก็เลยไปขอ คุณป้าผู้ใจบุญค่ะก็ขอเขามา
โดยใช้เงินคนอื่นเนี่ยอาจารย์
ใช่ค่ะก็ขอเขามาสักหนึ่งล้านบาท
ทำไมแล้วไม่เอาที่แม่กับพ่อ
คือทางคุณพ่อเขาเป็นคนเอ่อเขาคือเขาดูแลบัญชีอยู่แล้วเขาแบบว่าไม่สนับสนุนให้เราให้เราทำใช่ค่ะเขาเขาปิดใจเลยกับกับเรื่องนี้เขาบอกว่า
อ๋อเขาไม่สนับสนุนเรา อืม ทุกวันนี้เปิดหรือยัง
ทุกวันนี้ก็แง้มแง้มอยู่ค่ะแต่ยังไม่เปิด
เห็นความใจสู้ของน้องเขาไหมฮะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ก็ทุกวันนี้ก็แง้มแง้มอยู่ค่ะก็ ถ้าจะเปิดใจก็ต้องต้องให้แสดงให้เขาเห็นค่ะว่า เขาจะได้เงินจากตรงนี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่แต่กลายเป็นคนอื่นเชื่อเรามากกว่าให้ตังค์เรามาหนึ่งล้านบาท
ค่ะเพราะว่าทางคุณป้าเขาเห็นความพยายามว่า
อ๋อ
อย่างเงี้ยค่ะหนูหนูไปโครงการหนูก็จะถ่ายรูปลงเฟซ
ฮะ
อัปเดตผลงานตลอดแล้วคุณป้าเขาก็ติดตามหนูอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยให้
อืม
เอ่อทุนมาลงกับโครงการนี้ค่ะ
อืมเห็นไหมเนาะบางทีไอ้เราก็คิดว่าคนใกล้ๆนี่จะช่วยจะเชื่อแต่ส่วนมากเขาบอกคนใกล้นี่เชื่อที่หลังสุดเนาะ ยิ่งใกล้เรามากเท่าไหร่ยิ่งเชื่อช้ากว่าชาวบ้าน เรื่องบางเรื่องเนี่ยคนใกล้ตัวนี่ไม่รู้เรื่องเลยแต่คนชาวบ้านรู้หมดแล้ว <laughs> มันเป็นอย่างนี้นะชีวิตมนุษย์นะอ่ะน้องออยต่อครับ
ท่านสุดท้ายนะคะพี่ดา คนนี้อยากจะแชร์อยากให้พี่ดาแชร์เรื่องนี้มากๆเลยบอกว่าสร้างบ้านยุคโควิด พี่ดาบอกโอ้โหยุคโควิดนี่แหละยุคทองของพี่เลย
ยากขนาดไหนคุณเข้ามาช่วงนั้นพอดี
ค่ะ ช่วงโควิดทุกคนจะมองว่ามันเป็นช่วงที่เศรษฐกิจตกต่ำใช่ไหมคะก็คือปัญหาก็จะเกิดกับหลายๆอาชีพเนาะ เหมือนแบบว่า เรื่องงานเรื่องอะไรเงี้ยค่ะก็ บางบริษัทก็จะเจ๊ง ด้วยอะค่ะล้มหายตายจากไปแต่ว่า สำหรับ การที่เรามาทำอสังหาช่วงโควิดมันมันกับ คนละอย่างกันเลยอะค่ะก็คือโครงการเราก็กับขายดีขายดีมากตอนช่วงโควิดก็คือปิดเฟสไปตั้งแต่ตอนโควิดนั้นเลยค่ะสิบเจ็ดหลัง
โอ้โห อะไรคือเคล็ดลับคะพี่ดา
เอ่อก็คือเราก็ทำการตลาดก็คือยิงแอดเพราะว่าช่วงโควิดก็ทุกคนก็เหมือนกับทำเอ่อ work from home ประมาณนี้ค่ะด้วยอะค่ะก็จะแบบเอ่อ ด้วยการที่ว่าบ้านเราก็เน้นคุณภาพแล้วก็ราคาราคาเราก็จะ ขายถูกกว่าโครงการใหญ่ๆเราก็เป็นโครงการเล็กอะค่ะก็จะอาศัยว่าราคาจะไม่สูงไม่แพงมากเท่าโครงการใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าก็จะแบบจะตอบโจทย์ตรงนี้ด้วยอะค่ะอาจารย์
อืมน้องดาวไปเอาแหล่งทุนมาจากไหนนี่
เอ่อ ตอนแรกก็คือก็ระดมทุนด้วยอะค่ะอาจารย์
ใช้วิธีระดมทุน
ใช่ค่ะ
ใช้เงินคนอื่นเนี่ยนะ
ใช่ใช่ค่ะอาจารย์
อืมทุกวันนี้เลิกใช้ยังหรือว่ายังใช้อยู่
ก็ ก็ยังใช้อยู่ค่ะเพราะว่า
ยังใช้อยู่
<laughs> ตอนนี้ก็คือโครงการของเราปัญหาก็คือสร้างไม่ทันขายอาจารย์
ว้าวปรบมือให้หน่อยปรบมือให้หน่อยสิบเจ็ดหลังจบไปแล้วกำลังจะขึ้นมาอีกกี่หลังนะดา
โอ้ ยี่สิบแปดหลังค่ะอาจารย์
ยี่สิบแปดหลังนะฮะโอเคเราก็คงได้รู้เรื่องราว ของสองสาวกับหนึ่งหนุ่มกันมานะครับพอสมควร นะครับทุกคนก็บอกว่าคนที่ให้ความหวังคืออาจารย์เป็นคนให้ความหวังเขาแล้วเขาก็เลยลุกขึ้นมาฮึดสู้นะฮะในที่สุดก็มีโปรเจกต์ที่ประสบความสำเร็จนะครับตอนนี้ผมอยากจะให้พวกเราให้ความหวังกับพวกเราเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่มานั่ง เดินทางมาไกลหลายหมื่นกิโลก็มีในห้องนี้นะฮะฝากข้อคิดให้หน่อยดิเอาใครก่อนดีเอาพี่เอาพี่ดาแล้วกันก่อนนะฮะพี่ดาก่อนนะเชิญฮะอยากบอกพวกเราว่าไง
บางครั้งชีวิตคนเรามันก็ต้องเจอกับความทุกข์ยากลำบากนะคะต้องเผชิญกับปัญหาและอุปสรรคอีกมากมายให้เราคิดซะว่ามันคือบาดแผลแห่งความสำเร็จค่ะ คนอื่นทำได้เราก็ต้องทำได้สู้ๆค่ะอย่ายอมแพ้ขอบคุณค่ะ
เยี่ยม
อ่ะพี่อาร์ตค่ะ
ครับก็อยากฝากทุกท่านไว้นะครับก็ ถ้าเราอยากสำเร็จในเรื่องไหนนะครับเราก็ต้องพาตัวเองเข้าไปอยู่กับคนที่สำเร็จนะครับพาตัวเองเข้ามาอยู่ใน วงการพี่น้อง ลูกศิษย์ของอาจารย์เอกนะครับแล้วก็เราจะสำเร็จไปด้วยกันนะครับ
ขอบคุณมากค่ะพี่อาร์ต
อ่าโอเคพี่อาร์ตบอกสั้นๆว่าต้องเอาตัวเองเข้ามาอยู่ในบรรยากาศนะครับอ่ะน้องเล็ก
ก็อยากฝากพี่ๆที่อยู่ในห้องนี้นะคะ ก็ เคยมีคนบอกกับอาชาไว้ว่าจังมันแล้วแต่จังหวะชีวิต ความสำเร็จของคนแล้วแต่จังหวะชีวิต แต่ ขอวงเล็บไว้นิดนึงนะคะอาชาขอเพิ่มเติมกับคำคำนี้ค่ะ จังหวะชีวิตของคนเรา มีอยู่จริงค่ะ แต่เราคนที่สร้างจังหวะชีวิตนั้นจะเป็นเราเองค่ะ คือการตัดสินใจของเราเองค่ะ ที่เราจะตัดสินใจลงมือทำและประสบความสำเร็จค่ะ
โอ้โห
คมมากนะคะอาจารย์
คมมากเลยนะฮะน้องอ๋อยเราทิ้งท้ายด้วยคมๆนี่ไหม มีด
อาจารย์คะ
ไม่รู้ว่าห้าสิบตังค์ก็เล่นนะ <laughs> ตอนนี้นะครับ อะไรนะจังหวะชีวิต
อืม
ทุกคนมีนะฮะแต่คนที่กำหนดจังหวะชีวิตของ ตัวเราก็คือใครฮะ
ตัวเราเอง
ตัวเราเองเป็นคนกำหนดนะฮะปรบมือให้กับสองสาวกับหนึ่งหนุ่มที่เป็นไอดอลของพวกเราในวันนี้อีกทีหนึ่งครับผม
ค่ะ ค่ะขอบคุณพี่ดาน้องชิงแล้วก็พี่อาร์ตมากๆค่ะ
อ่านะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราค่อยมอบ โล่ทีหลังเนาะ
ค่ะ
งั้นต้องขอบคุณพวกเราทั้งสามคนเลยนะครับโอเคงั้นฝากเคลียร์เวทีต่อไปจะเป็นการที่เราจะเจอ guest speaker คนต่อไปที่จะออกมา บอกพวกเรานะครับผมสรุปสามเคสไปเมื่อกี้อีกทีหนึ่งให้พวกเราฟังนะครับ น้องดาเนี่ยก็คือว่าเห็นความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็มองทุกอย่างเป็นโอกาสในชีวิต เชื่อไหมฮะผมเคยโพสต์เขาว่าเป็นสาวโรงงานจบม สาม ที่ซื้อบ้านอาจารย์ซื้อบ้านเงินสดราคา สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่น นะครับซื้อเงินสดค่อยๆทยอยจ่ายนะไม่ได้จ่ายทีเดียว แล้วผมถามว่าไปเอาเงินมาจากไหนเขาบอกว่าหนูเก็บมือเงินมาทุกทั้งชีวิตหนูฝันอยากจะมีบ้าน เก็บทุกบาททุกสตางค์เขาทำงานยี่สิบแทบจะยี่สิบสี่ชั่วโมงกลับบ้านมาเขาก็ลากน้ำไปขายเอาน้ำเปล่าที่บรรจุขวดไปขายแล้วเขาก็ขายครีมขายอะไรให้เพื่อนเขาทำทุกอย่างที่เป็นเงินพอผมเห็นคนลักษณะเนี่ยถ้าเราไม่สนับสนุนเนี่ยเราจะรู้สึกว่าผิดเลยนะครับคนที่สู้ชีวิตดังนั้นเราต้องค่อยๆคุยกับเขาแล้วเขาเห็นความเป็นไปได้เขาเกิดความมั่นใจเขาเลยมีความสำเร็จทั้งที่ตอนที่เขาซื้อบ้านเนี่ยเขาก็เงินหมดแล้วนะแต่เขาก็ยังไปทำแล้วเขาก็ไม่ได้คิดมากคิดมาเลยเจออะไรผมขอขอโทษนะผมรู้ลึกกว่านั้นก็คือเขาไปอาจจะไปหุ้นไปอะไรกันแล้วก็โดนขายไม่ได้โดนปัญหาโน่นนั่นนี่แต่ไม่ถอดใจ
ค่ะ
หลายคนเจอปัญหานี้แล้วสาปส่งวงการ แล้วก็บอกว่าพวกนี้อย่าไปเชื่อมันนะครับ อันนี้คือเป็นทัศนคติที่อันตรายมาก พวกเราอย่าไปอยู่ใกล้คนที่คิดลบๆนะครับ เพราะว่ามันจะบั่นทอนชีวิตเรานะครับ รวมถึงน้องซิงซิงหรือน้องอัจชานะครับ ก็เป็นตัวอย่างของนักสู้ ที่เห็นเขาพยายามครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่าที่เขาล้มเหลว แต่อายุยังน้อย เขาก็ยืนหยัดจนกระทั่งมีโครงการของตัวเองนะครับ เหมือนกันพี่อาร์ตเหมือนกันนะครับ ก็เป็นคนหนึ่งที่ถูกบ่มเพาะอยู่ในวังวนของอสังหาริมทรัพย์ผมเห็นพี่อาร์ตตลอดพี่อาร์ตเป็นคนที่เรียนครบทุกคอร์สแล้วก็อาจารย์เปิดคอร์ส advance คอร์สพิเศษอย่าง ซี บี ดี พี่อาร์ตก็ตัดสินใจไม่ได้ลังเลลงเลยผมยังแปลกใจว่าพี่อาร์ตเรียนได้ยังไงแต่ในที่สุดพี่อาร์ตก็คือคนที่จะเป็นซูเปอร์สตาร์ในอนาคตต่อไปนะครับปรบมือให้เขาอีกทั้งสามคนอีกครั้งหนึ่งครับ